สวัสดีครับ ผมครูเต้นะครับ วันนี้เรา ไม่ได้มาสอนคอมไม่ได้มาพูดถึงเรื่องเทคนิคคอมพิวเตอร์กัน แต่เราจะมาพูดถึงสิ่งที่ผมกำลังเจอแล้วก็เป็นอยู่ตอนนี้ ก็ต้องบอกว่า คิดคิดคิดแล้วคิดอีกนะก่อนจะอัดคลิปนี้ว่าจะ จะอัดดีไหม แต่ ตัดสินใจก็สุดท้ายตัดสินใจว่าเอ๊ะก่อนที่มันจะหายเราเราเราอัดไว้หน่อยดีกว่า เอาไว้เอาไว้เป็นการแชร์แล้วก็เตือน เพื่อนๆนะครับ สิ่งที่ผมเป็นอยู่ตอนนี้เขาเรียก ว่าโรค ทางการแพทย์นะเรียกว่า Bell palsy หรือว่า อัมพาตใบหน้า นะครับ หรือหน้าเบี้ยวครึ่งครึ่งหน้า ซึ่งผมเนี่ย จะเป็นแล้วก็ กำลังรักษาตัวอยู่ อาการของเจ้าโรคนี้ที่ผมเป็นนะครับ ก็คือเริ่ม เริ่มแรกเลยก็คือ เริ่มมีอาการที่สิบสอง พฤษภาปีนี้นะครับ เริ่มจากอาการลิ้นลิ้นฝั่งที่เป็นผมเป็นฝั่งขวา ฝั่งเนี้ย ไม่รู้รสนะครับ กินข้าวไม่อร่อยไม่รู้รสชาติเลย นะครับ ตอนก็ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไร เพราะว่าตัวเองมีการ ปวดฟันแล้วก็กินยาแก้อักเสบก็เลยว่าเออสงสัยยาแก้อักเสบมันจะเป็นผลข้างเคียง แล้วก็มีอาการปวดศีรษะฝั่งขวานะปลายปลายศีรษะเลยตรงกลางๆ ฝั่งขวา มีการอักเสบใต้หูตรงนี้บวมขึ้นมา ก็ยังไม่รู้ก็คิดว่าตรงส่วนหัวนี่คิดว่าเอ๊ะหัวเราเวลานอนโขกผนังหรือลูกมาชนหรือเปล่า อะไรอย่างนี้นะครับ ก็คิดว่าเพราะสาเหตุนั้น แล้วทีนี้ เอ่อสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะครับ ก็มาเรื่อยจนถึงวันที่ เอ่อประมาณที่สิบห้า อาการต่อมาคือแสบตา แสบตาก็คือ เปลือกตาเราปิดไม่สนิทอ่าฝั่งขวามันเริ่มปิดไม่สนิท ฉะนั้นเวลานอนลมลมมันเข้าตาตาก็จะแดงครับ แล้วก็ แสบแสบตา แต่ว่าช่วงนั้นคือ ผมมีภาระงานอบรมให้ครูที่โรงเรียน แล้วก็ให้โรงเรียนใกล้เคียงเนี่ย ก็เลยคิดว่าเพราะเราจ้องคอมมาตลอด สามสี่ วันหรือเปล่า ทั้งวันนะเช้าเย็น ก็ยังมองว่า ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นอาการของโรคนี้ นะครับ แล้วก็ ต่อมานะครับ พอถึงวัน จันทร์ที่สิบแปด นะครับ พอถึงวันจันทร์ที่สิบแปด อาการต่อมาที่ชัดเจนเลยก็คือ ปาก เอ่อผมไป ตอนเช้าที่สิบแปดวันจันทร์ตื่นเช้าล้างหน้าแปรงฟัน แล้วก็บ้วนปากปรากฏว่า น้ำอมน้ำบ้วนปากน้ำไหลออกจากปาก เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะ ลองใหม่ บ้วนทางนี้ไม่ได้ บังคับปากไม่ได้ฝั่งนี้ หางมุมปากตก นะครับมุมปากตก แล้วก็สังเกตส่วนอื่นพอลองพิบ ยักคิ้ว อันนี้ยังขึ้นบ้างนะครับ ก่อนไม่ขยับเลย นี่พยายามทำนี้ ฝั่งนี้นิ่งเลยนะครับอันนี้อันนี้เริ่มดีขึ้นแล้ว นะครับ ไปหาหมอเลย หมอครับผมสงสัยว่าผมจะเป็น Bell palsy หมอให้เปิดหน้ากากออกอ่ะยิ้มสิ โทษนะครับยิ้มวันนั้น ไปงี้เลย ข้างนี้ไม่มีแรงดึงเส้นประสาทนี้ไม่ทำงาน เป็นแล้วแล้วคุณหมอก็ ก็จัดยาให้ให้มาทาน ซึ่งผมก็เอามาทานแล้วก็วันนั้นตอนบ่ายก็ ก็ค้นหาข้อมูลวิธีการรักษาหรืออาการจากอาการของเราก็ตรงกับที่หมอว่าแล้วก็ เลยปรึกษา ลูกศิษย์ คนหนึ่งซึ่งเขาจบแพทย์แผนไทยทำงานที่โรงพยาบาลนามน นะครับไอ้ไอ้เจ้าบิว นะครับก็แนะนำว่าพ่อโรคนี้มันต้อง กายภาพด้วยอาจจะมีของหนูมีเขามีหลักสูตรรักษาโรคนี้โดยเฉพาะ มาหาหนูเลยโอ้โหเราอยู่ร้อยเอ็ด จะเที่ยวไปลำบากก็เลยเข้าไปที่โรงพยาบาลในตัวอำเภอเราอยู่เกษตรวิสัยร้อยเอ็ดนะครับ คุณหมอตรวจแล้วก็งั้นต้องกายภาพร่วมด้วย นะครับกายภาพก็คือ เอ่อที่โรงพยาบาลเกษตรวิสัยเขาก็มีทั้งกายภาพทั้งนวดนั่นแหละนะครับแต่อันแรกกายภาพนี่ใช้วิธีกระตุ้นไฟฟ้า เหมือนเอาปล่อยไฟฟ้าปล่อยกระแสไฟฟ้าเล็กไปกระตุ้นเส้นประสาท นะครับให้มันกลับมาทำงาน ซึ่งก็จะค่อยๆดีขึ้นก็เหมือนอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าโอเค ก็ทำมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ทำมาได้สองสัปดาห์ อาการก็เป็นอย่างที่ว่า ทีนี้เจ้าสาเหตุสาเหตุของเจ้าเจ้าโรคเนี้ย เออทางการแพทย์นะครับก็ทั้งศึกษาทางหมอหมอก็ไม่ยืนยันว่าเพราะสาเหตุอะไรนะหมอ แต่แต่ที่เจอกันบ่อยเนี่ยจากคำถามหลายคน ที่เป็นว่าหนึ่งก็คือเรื่องของความเครียด พักผ่อนน้อยอันนี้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 ผมก็ยอมรับอยู่ว่าช่วงเป็นนี่ก็ก็ประมาณนี้แต่ว่าด้วยความที่ตัวเองเป็นคนที่ทำชอบทำงานกลางคืนคือคือทำงานคอมพิวเตอร์มันกลางคืนจะเงียบสงบแล้วก็ ตีสองตีสามนี่ปกติก็นอนดึกเป็นประจำตื่นเช้าแปดโมงเช้าหรือเจ็ดโมงเช้าก็เป็นอย่างนั้นมาประจำตลอด ก็เลยไม่ได้คิดว่าจะมีโอกาสเป็น นะครับแต่นี่อาจจะถูกช่วงแบบเออสภาพอากาศแล้วบังเอิญว่ามีเชื้อผ่านเข้ามาซึ่งมันลอยในอากาศมาว่าเชื้อพวกนี้อยู่ในอากาศเราไม่เห็นหรอกแต่เราไปรับมาตอนไหนไม่รู้แต่ว่ามันรอจังหวะที่ร่างกายเราอ่อนแอ นะครับ งั้นก็ ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนกันประสบการณ์กันนะครับก็เพื่อนๆก็อยากเตือนเพื่อนๆที่ทำงาน หามรุ่งหามค่ำทำงานหนักอะไรเงี้ยต้องรักษาสุขภาพด้วย ถ้าสุขภาพแล้วร่างกายเราแข็งแรงนะครับไอ้เชื้อนี้ก็จะทำอะไรเราไม่ได้ ของผมนี่พอร่างกายอ่อนแอน่าจะติดเชื้อ เพราะว่า มันมีอาการอักเสบตรงนี้ที่มันบวมแล้วก็ อาการอักเสบนี้มันก็แสดงออกมาทางทางช่องหูมันจะมีตุ่มมันอักเสบติดเชื้อมา ซึ่งพอทานยาหมอนก็แห้งแล้วก็หายไป นะครับนี่ก็เป็นอาการอาการที่ผมเป็น เจ้า Bell palsy หรือว่า ใบหน้าอัมพาต อัมพาตใบหน้านี่แหละ <laughs> ก็ นะครับตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วแต่ก็ยังทำงานทุกอย่างทำงานปกติถ้าร่างกายปกติแข็งแรงมีหลายคน เขาก็กังวลว่าเฮ้ยมันจะลาม ไปถึงแขนถึงขาไหม ถ้าจาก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 อาการอย่างเงี้ย มันจะไม่เป็นนะครับยกเว้นว่าคุณมีเรื่องของ ความดันเอ่อเรื่องของความดันโลหิตอะไรนี่ไม่ปกติซึ่งผู้สูงสูงอายุสูงวัยเนี่ยมีโอกาสเสี่ยงจะเป็นเนี่ย อันนั้นคุณอาจจะไปต่อ <laughs> คุณอาจจะไปต่อนะครับ แต่สำหรับเนี้ยเป็นได้แต่เด็กหมอว่าเป็นมีอาการแต่เด็ก หญิงท้องเนี่ยเจอเยอะเพราะว่าความเครียดพักผ่อนน้อย หรือคนวัยทำงาน อย่างเงี้ย นะครับตอนนี้เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์คนคนที่ติดตัวเนี้ยเป็นโรคเนี้ยสูงขึ้น แล้วก็แต่ก็รักษาหายนะครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หาย แต่ยังบางส่วนกลับมาเป็นอีก นะครับก็ยังไงก็ฝากเตือนเพื่อนๆเนาะเป็นการแชร์ประสบการณ์ให้ ดูแลรักษาสุขภาพกันอย่าทำงานหนักจนเกินไปแล้วก็หวังว่าท่านจะมีสุขภาพดีนะครับไม่ต้องมาเป็นโรค ไปกายภาพทุกวันเหมือนผมนะครับโชคดีที่บ้านอยู่หน้าโรงพยาบาลนะ ถ้าอยู่ไกลลำบากไปหาหมอทุกวันคงแย่เลย นะครับ คลิปนี้ก็คงจะขอแชร์ประสบการณ์เรื่องของเจ้าโรค Bell palsy ไม่น่าพลาดไว้เพียงเท่านี้นะครับใครที่สงสัยอยากจะปรึกษาถามอาการ การรักษา สอบถามได้นะครับแล้ว ทักทายกันมานะครับไว้มีโอกาสเรามาแชร์ประสบการณ์กันใหม่นะครับ